มื้อนี้แหละ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่างวีช่างบีช่างวีช่างนิโอเพนจักรยานซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา เออทำคอนเทนต์เออ เทปกับ เออน้ำมันน้ำมันพืชนะครับนี่นะครับ เทปกับน้ำมันพืชนะครับ อันนี้ก็เราก็มาอยู่แถวแถวเออทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ทุ่งนาตอนมาลองรถนะครับวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่รีรออะไรนะครับ ก็จะมาทำกันเลยนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับ ให้สิมุนล้อ มาใส่ดู มามาเป็นผู้พัน เอาหมุนล้อให้ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะลื่นไหมก็ไปดูกัน แล้วเราจะมาใส่เบิร์ดก้อนนี้เลยนะครับ
ฟังนี่ดิ
โอ้ยบ่แล่นข้างดอก
ไปเมื่อแล้วนะ
เดี๋ยวจะให้ตากล้องเป็นคนขับนะครับนี่โอ้โห ช่างบีทาเลยครับช่างบี
เอามือลูบเอา
เอามือลูบไหมมือลูบ
น้ำมันหมูซื้อ
เอาเทใส่มือกูอะไรเอา เทใส่มือกู
วิ่งลื่น
เอาบีเทใส่มือกู
กลัวมันลื่นตาแตกไอ้เหี้ยแม่ <laughs> กูนึกว่าลื่น
ลองขับมึงดู
กูนึกว่าลื่นตาแตก
มึงกล้าออกตัวว่าล่ะมึงว่าสิเป็นยังไง
โอ้ย
ลื่นตาแตกพอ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  ผมว่าเอาไปทอดไข่ได้หมดทั้งฟองนะฮะทุกคนนะโอ้โหแมงเฮีย
ลองขับก่อน
ทุกคนรถผมพังนะฮะ คือว่าน้ำมันเครื่องผมแตกใต้เครื่องนะฮะก้านทะลุด้วยนะฮะ
ใช้เครื่องฟุ้งมา
ฟงฟงมาหาล้อนะฮะโอเคเราไปดูกันตอนขับเลยนะฮะไป โอเคทุกคนนะ พร้อมดีก็พร้อมแล้วนะจะมีจะออกตัวให้ดูนะ เอ้ย เอ้ยมันมือนี่เลียว <laughs> ดูครับลอยครับลอยจากตรงนี้นะครับ ปื๊ดไปนู่นครับ
เป็นนั่งไงมึงวะ
นี่มานี่มานี่
เนี่ยนี่ เออเป็นยังเป็นยัง
พอลองลองลองเบิร์นอย่างมึงดู นิ่งยกขึ้นดูเอาเอาเลย พอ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 อย่าลื่นแห้งว่ะไอ้พวกบีล่องผู้เดียวเลยแล้วอีกจักรอบสองรอบพอ โอ้ยมันมือนี่ลีวะ มาแกเตะบอกซอยกูเด้อกูมึง
นี่นะครับช่างวีนะครับเขาไม่เคยออกกล้องนะครับแล้วก็
<laughs> หรือแช่งเว็บเว็บไอนะครับ
ก็เขาแต่งมารวมๆนะครับ
สตาร์ทวางดู
เดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่เดียวว่าหมูเก้านี่เอาใส่อีกเอาใส่อีกจักรอบนึง
เดิมๆครับเดิมๆปาดกอง
อยากให้ทำอะไร เม้น
นะครับน็อตเฉียว โอ้เลื่อนตาแตกว่ะ
มันลื่นแห้ง
ไม่ไม่แกมัน
นี่นะครับเป็นรอยรอยมานี่ครับนี่ครับสองรอบพอนะครับนี่
จะไป คุณเนาะว่ารอยเยอะมากนะครับคุณข้างหน้านู่นจะพาไปดู นู่นครับ นู่นนี่ แกะแกะแกะออกข้างทางข้างทางเลยข้างทาง โอเคครับทุกคนเราจะมาแกะเทปออกนะครับก็เออแหละไป
นี่นะครับก็เอาออกเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
ถามก่อนช่างบีเป็นไง
ลื่นครับลื่น
เวอร์เวอร์วื่นลื่นตาแตกเลยชิมหาย
มาดูครับโอ้โหเหมือนเออเครื่องแตกมากเลยนะครับนี่ครับ
ทุกคนเครื่องผมแตกนะ นี่
มันก็มีสะเก็ดไฟ
โอ้ยน้ำมันมวนลื่นตามมันอันเฮียนรถกูเลย
เดี๋ยวก็ คลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้เออไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปรีวิวรถกันสีส้มกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ